สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็มีข่าวดีมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้สูงอายุเตรียมเฮดังๆรอได้เลยเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมเสนอปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนั่นเองนะคะ ซึ่งจากเดิมตอนนี้แต่ละคนก็ได้กันอยู่เพียงแค่ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ตามแต่ช่วงอายุหรือที่เราเรียกกันว่าแบบขั้นบันไดนั่นเอง หลายๆคนก็บ่นเข้ามานะคะ ได้รับแค่นี้เนี่ยมันไม่เพียงพอ เนื่องจากว่าตอนนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีข้าวของแพงมากก็อยากจะให้ทางภาครัฐช่วยมีการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตรงนี้ให้เพิ่มขึ้น เพื่อที่จะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ และตอนนี้นะคะสำหรับข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุให้เพิ่มขึ้นนะคะ ก็เป็นข่าวดีเนื่องจากว่าทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่ากระทรวงพม.นะคะ นั่นก็คือนายวราวุฒิศิลปอาชา เขาได้มีการตอบกระทู้ถามในรัฐสภานะคะว่าตอนนี้ทางกระทรวงพม.ก็กำลังมีการทำเรื่องเสนอเข้าครม.โดยเรื่องที่จะนำเสนอเข้าครม.นั้นจะเป็นแนวทางในการปรับเพิ่มเบี้ยให้กับผู้สูงอายุนั่นเอง แต่ว่าก็ต้องแจ้งก่อนนะคะว่าเรื่องนี้ยังคงอยู่ในขั้นตอนการขออนุมัติ โดยที่ยังไม่ได้มีการสรุปชัดเจนว่าข้อเสนอที่เสนอไปนั้นจะได้รับการอนุมัติหรือไม่นะคะ ซึ่งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.ก็ได้มีการให้ข้อมูลว่า ตอนนี้ทางกระทรวงพม.ก็ได้มีการเตรียมที่จะเสนอรูปแบบในการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ซึ่งจะมีอยู่สองทางเลือกด้วยกันนะคะ นั่นก็คือทางเลือกที่หนึ่งจะเป็นการจ่ายแบบขั้นบันไดเหมือนเดิม นั่นก็คือจากเดิมเนี่ยที่เราจ่ายตามช่วงอายุ คนที่ได้หกร้อยก็คือช่วงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี เจ็ดร้อย สำหรับคนที่ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี แปดร้อย ก็คือ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี และ เก้าสิบ ปีขึ้นไปก็คือ หนึ่งพัน บาทนะคะ ตรงนี้เนี่ย ก็จะจ่ายให้เป็นแบบขั้นบันไดเหมือนเดิม แต่ว่าจะมีการปรับเพิ่มในแต่ละขั้นบันไดนั่นเองนะคะ เช่นจากเดิมที่เราได้รับอยู่ หกร้อย บาท ก็คือช่วงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะปรับเพิ่มให้ หนึ่งร้อย บาท ก็คือได้รับเพิ่มเป็น เจ็ดร้อย บาทต่อคนนะคะ และถ้าหากว่าเราอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี ตรงนี้ก็จะมีการปรับเพิ่มให้คนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็คือจากเดิมที่ได้รับอยู่ เจ็ดร้อย ก็จะได้เป็น แปดร้อยห้าสิบ บาท ถ้าหากว่าเป็นช่วงอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี ที่เดิมเราได้รับอยู่ แปดร้อย บาท ตรงนี้เขาก็จะปรับเพิ่มให้อีกคนละ สองร้อย บาท ก็จะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท แล้วก็ถ้าเดิมก็คืออายุ เก้าสิบ ปี เราได้รับ หนึ่งพัน บาท เขาจะปรับเพิ่มให้อีก สองร้อยห้าสิบ บาท ก็จะได้รับเป็น ห หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท นั่นก็หมายความว่าสำหรับทางเลือกแรกนะคะ ก็คือ ให้เป็นแบบขั้นบันไดเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าจะมีการปรับเงินในแต่ละขั้นบันไดให้ เพราะว่าจากเดิมเราได้ หกร้อยถึงหนึ่งพัน นะ อันนี้ก็ขยับฐานขึ้นมาเป็น เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองนะคะ ส่วนทางเลือกที่สองก็จะมีการปรับให้เป็น หนึ่งพัน บาททุกคนทุกช่วงอายุ หรือที่เราเรียกกันว่า หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้านะคะ ก็คือใครที่อายุเกิน หกสิบ ปีได้รับ หนึ่งพัน บาทไปเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นทางเลือกที่สอง แต่ว่าสำหรับทางเลือกที่สองนั้นเนี่ยจะต้องใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะ เนื่องจากว่าเป็นแบบ หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้าทุกคนได้เท่ากันหมดนะคะ ตรงนี้ก็คงจะต้องรอดูว่าทางครม.จะมีความเห็นว่าอย่างไร แต่ว่า ตอนนี้นะคะ ทางกระทรวงพม.ก็จะมีการเตรียมที่จะเสนอเรื่องนี้เข้าครม.แล้วเราก็มารอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าท้ายที่สุดแล้วครม.จะอนุมัติหรือไม่ แล้วก็จะมีการเลือกรูปแบบไหนนะคะ จะเป็นแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สอง รวมถึงเราจะได้รับกันเมื่อไหร่ก็คงต้องรอดู เพราะว่าในการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตรงนี้เนี่ยต้องใช้งบประมาณค่อนข้างมาก แต่ก็ต้องชี้แจงก่อนนะคะว่าตอนนี้เป็นเพียงแค่ข้อเสนอที่ทางพม.เขาเตรียมจะเสนอเข้าครม.แต่จะได้หรือไม่ได้นั้น ตอนนี้ก็ยังไม่แน่ชัดนะคะว่าจะตกลงโอเคตามที่เขาเสนอเข้าครม.ไหม แต่สำหรับเรื่องนี้นะคะก็ถือว่าเป็นข่าวดีเนื่องจากว่ามีการขยับขึ้นมาแล้วนะคะ จากเดิมที่เรารอคอยกันอยู่ตอนนี้ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.ก็มีการแจ้งข่าวสารว่าจะมีการเตรียมนำสองทางเลือกนี้เข้าครม.แน่นอนค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ หากใครมีข้อสงสัยอะไรหรือว่าเห็นด้วยชอบทางเลือกที่หนึ่งหรือทางเลือกที่สอง คอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยที่ใต้คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ